ณ โอกาสบัดนี้บรรดามนุษย์ผู้ประเสริฐ ได้พากันประกอบพิธีอันเป็นบุญเป็นกุศล เป็นการพัฒนาสติปัญญา เป็นการทำให้เกิดความผาสุกต่อตนเองทั้งในชาติปัจจุบันและในอนาคตทั้งที่อยู่บนโลกใบนี้และได้จากโลกนี้ไปแล้ว ได้เป็นผู้ปลดเปลื้องบรรดาเวรกรรมทั้งหลายชดใช้หนี้สินเวรกรรมตอบแทนบุญคุณถือเป็นพฤติกรรมอันประเสริฐอันเป็นสิริเป็นมงคลเป็นไปเพื่อการพัฒนา บัดนี้เราทั้งหลาย ก็ได้เป็นผู้อยู่บนโลกใบนี้แท้จริงแล้วโลกใบนี้ก็เป็นโลกที่ ทำให้เราได้เกิดการพัฒนาแต่ถ้าคนขาดสติขาดปัญญา คนไม่ได้รู้ตามความเป็นจริงก็ถือเป็นการมาอยู่บนโลกใบนี้ด้วยการทำร้ายทำลายตนเองเพราะในที่สุดผลแห่งการกระทำที่อยู่บนโลกใบนี้ก็จะทำให้สัตว์โลกนั้นได้รับผลแห่งกรรมเราทั้งหลายก็จึงเป็นผู้จะต้องตัดสินจะต้องใช้สติและใช้ปัญญา บรรดา ผู้ที่มีบุญบารมีมาก็จะได้รู้ว่าถึงเราจะมีอะไรเป็นอะไรบนโลกใบนี้ ในที่สุดเราก็จะต้องพลัดพรากเราก็จะต้องยุติบทบาทบนโลกใบนี้ไปเพราะฉะนั้นก็เป็นเพียงแค่ละครไม่ว่าจะชอบใจไม่ชอบใจทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นก็เป็นการกระทบเป็นการแสดงออกและเป็นการตัดสินใจที่เราจะตอบสนองอารมณ์ต่างๆที่เข้ามาสู่ตัวเรา ด้วยวิธีการใดผู้มีปัญญาก็จึงกลายเป็นผู้ที่พยายามกำจัดไม่ให้เหตุแห่งการเกิดนั้นได้มีโอกาสที่จะสร้างภพสร้างภูมิผู้ที่ขาดปัญญาก็จะทำเหตุแห่งการเกิดตลอดต่อไปไม่มีวันจบไม่มีวันสิ้น เหตุที่จะทำให้เกิดก็คือเป็นผู้มีความหลงไหลมัวเมาเพลิดเพลินสนุกสนานอันเป็นการทำให้เกิดกองกิเลสไม่ว่าจะเป็นความโลภความโกรธความหลงนั่นก็เป็นความทุกข์ยากลำบากที่จะต้องติดตัวติดตามไปทุกภพทุกชาติบรรดาผู้คนที่ได้เห็นทุกข์มาแล้วก็พยายามที่จะกำจัดเหตุแห่งการเกิดด้วยการทำทุกสิ่งทุกอย่างไม่ให้มีความโลภความโกรธความหลงเกิดขึ้นก็จึงไม่มีเชื้อแห่งการสร้างภพสร้างชาติเมื่อไม่มีเชื้อแห่งการสร้างภพสร้างชาติก็จึงไม่ต้องเกิดเมื่อไม่เกิดก็จึงไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายไม่ต้องทุกข์ยากลำบากทรมานแสนสาหัส วันนี้เราทั้งหลายก็เป็นมนุษย์ผู้มีโอกาสที่จะใช้สติปัญญาในการพิจารณา ในการที่จะไตร่ตรองว่าเรานั้นควรจะเลือกเดินทางและทำสิ่งใดให้เกิดเป็นประโยชน์อันสูงสุด ในการที่ต้องอยู่รวมกันในบรรดาผู้คนทั้งหลายทั้งปวงสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เรานั้นมีโอกาสที่จะทำบาปทำกรรมทำเวรทำสิ่งอัปมงคลทำสิ่งที่เป็นอกุศลได้น้อยลงก็จึงมีคำสอนของพระพุทธเจ้าให้เรานั้นอยู่บนโลกใบนี้ด้วยการเป็นผู้มีกติกาการที่มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงที่อยู่บนโลกใบนี้ก็ควรจะมีเครื่องยึดเหนี่ยวควรจะมีวิถี ในการดำเนินชีวิตการได้ทำทานนั้นก็ถือเป็นการที่สงเคราะห์กันการสงเคราะห์กันก็ไม่มีการเบียดเบียนไม่มีความรู้สึกอยากจะรังแกกันแกล้งกดดันทับ <coughs> ข่มเหงและเอารัดเอาเปรียบกันซึ่งหากมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวง เป็นผู้มีความสงเคราะห์กันทำทานก็จึงกลายเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ทำทานก็จึงเป็นเรื่องแห่งการทำให้เกิดความเมตตาความรักไม่ใช่แต่เฉพาะข้าวของควรจะเป็นผู้ที่แสดงตัวแสดงตนออกทางน้ำใจและจิตใจการกระทำคำพูดรวมกระทั่งถึงการแสดงออกด้วยสติด้วยปัญญาด้วยโอกาสต่างๆสิ่งต่างๆเหล่านี้ถือเป็นการสงเคราะห์กันก็จะทำให้เราทั้งหลายไม่ได้มี อุปนิสัยแห่งการสร้างเวรสร้างกรรมเหมือนกับบรรดาเทพเทวดาทั้งหลายเมื่ออยู่บนสวงสวรรค์เหตุแห่งการอิจฉาริษยาแห่งการเบียดเบียนตนีทีเหนียวก็จะลดน้อยถอยลงก็จึงไม่มีความโลภมากมายไม่มีความโกรธรวมกระทั่งถึงไม่มีความ <coughs> เห็นแก่ตัวก็จะกลายเป็นบุคคลที่เมื่อลงมาเกิดแล้วก็จะเป็นผู้ที่มีจิตใจอันผ่องใสอันดีงามมีโอกาสที่จะพัฒนามีโอกาสที่จะทำให้ตัวเองนั้นกลับขึ้นไปบนสวงสวรรค์ไปเป็นพรหมและพัฒนาสู่การเป็นอริยะบุคคลดังนั้นพระพุทธเจ้าก็จึงให้บรรดาผู้มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงที่อยู่บนโลกใบนี้ควรจะต้องมีกติกาสำหรับตนเองในเรื่องของการทำให้เกิดความผูกพันกันความยึดน้ำเจียวน้ำใจให้เป็นหนึ่งเดียวกันรวมเป็นความเมตตาเป็นความปรารถนาดีต่อกันหลักการนั้นก็คือเราทั้งหลายจะต้องมีความ <coughs> สงเคราะห์กันไม่ว่าจะเป็นการสงเคราะห์ด้วยเรี่ยวแรงด้วยสติปัญญาด้วยกำลังทรัพย์หรือด้วยเจตนาอันดีงามนี่ก็เป็นหลักที่จะทำให้ผู้คนนั้นไม่ได้มีความโกรธอาฆาตพยาบาทแก่งแย่งชิงดีและก็ทำร้ายกันเราอยู่ด้วยกันด้วยความรักก็ด้วยความเคารพด้วยความศรัทธาด้วยให้การให้เกียรติก็ถือว่าจะเป็นบรรยากาศแห่งการสร้างในสิ่งที่เป็นประโยชน์ในสิ่งที่ดีงามเราทั้งหลายเราจะต้องอยู่บนโลกใบนี้การเสียสละนั้นเป็นการแสดงออกของผู้มีบุญญาธิการเป็นการแสดงออกของผู้ประเสริฐผู้มาจากที่สูงและผู้มีสติเป็นผู้มีปัญญาพระพุทธองค์ก็จึงให้บรรดาผู้คนทั้งหลายให้เป็นผู้ปลูกฝังจิตใจของตนเอง ให้เป็นผู้ที่ทำประโยชน์ให้กับคนอื่นด้วยการเสียสละไม่ว่าจะสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ตามในเหตุการณ์ใดที่เราสามารถช่วยเหลือได้หรือเป็นอุปนิสัยที่สร้างขึ้นมาก็จะทำให้เรามี <coughs> อกุศลอันลดน้อยถอยลงจะมีแต่ความเป็นสิริเป็นมงคลเป็นกุศลที่เกิดขึ้นก็จึงเป็นคำทำให้จิตใจผ่องใสและเบิกบานและทำให้มีโอกาสที่จะพัฒนาไปสู่การสร้างบุญอันสูงสุดยิ่งขึ้นไปนั่นนี้ก็จึงเป็นกติกาเป็นข้อ แนะนำรวมกระทั่งถึงเป็นกฎของบรรดาผู้คนที่จะอยู่บนโลกใบนี้ด้วยความผาสุกควรจะมีความแบ่งปันอย่าเห็นแก่ตัวอย่าเอาของของคนอื่นของส่วนรวมมาเป็นของตัวควรจะแบ่งปันของตนเองไปให้คนอื่นให้เหมาะสมให้ดีงามไม่เบียดเบียนตนเองและไม่ให้เกิดความรู้สึกแห่งความหวงแหนตระหนี่ถี่เหนียวดังนั้นก็จึงเป็นเรื่องที่เราสามารถที่จะประพฤติปฏิบัติฝึกให้เป็นอุปนิสัยอันที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้สอนให้เราทั้งหลายเมื่อมีการอยู่รวมกันเราจะต้องเป็นผู้ใช้วาจา วาจานั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องยิ่งใหญ่พูดคำเดียวนั้นทำให้คนแตกแยกทะเลาะเบาะแว้งโกรธแค้นอาฆาตพยาบาทมีความเสียหายเดือดร้อนมากมายเพราะฉะนั้นพระพุทธองค์ก็จึงได้ให้เราใช้ปิจวาจาพูดจาด้วยความไพเราะพูดจาด้วยความอ่อนน้อมพูดจาด้วยความ <coughs> มีมารยาทมี อุปนิสัยที่เรียกว่าเป็นไปเพื่อความสุภาพเรียบร้อยอย่าได้ใช้วาจาที่เป็นไปเพื่อการดูถูกเหยียดหยาม พูดจาให้เกิดความรู้สึกคน ขี่ข่มเหงหรือเป็นการด้อยค่าผู้อื่นเป็นการทำร้ายทำลายผู้อื่นทำให้ตัวเองดูดีแต่ทำให้คนอื่นเขาเสียหายเพราะฉะนั้นปิยวาจาเราจะต้องอยู่ด้วยกันพูดจาสุภาพอ่อนน้อมพูดจาด้วยความจริงใจพูดจาไม่ในสิ่งที่ทำให้เกิดเป็นประโยชน์พูดจาด้วยเจตนาอันดีงามไม่ใช่พูดจาให้เกิดความแตกแยกทะเลาะเบาะแว้งตำหนิติเตียนอิจฉานินทาว่าร้ายและพูดจาเกิดความหยาบคายซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ถือเป็นอกุศลถือเป็นคนที่ไม่ได้พัฒนาจิตถือเป็นคนที่ทำลายบรรยากาศถึงจะเป็นความป้องกันหรือเป็นความ <coughs> เคยชินของตนเองเราก็ต้องเปลี่ยนแปลงเราก็ต้องแก้ไขเราก็จะต้องเป็นคนที่จะต้องเสียสละด้วยการทำในสิ่งที่ดีงามสิ่งที่ไม่ดีเราก็จะต้องยุติยกเลิกและจะต้องเป็นผู้ที่ไม่ทำให้เป็นตัวอย่างอันเลวอันเป็นเสียหายต่อบรรดาผู้คนในปัจจุบันและในอนาคตเด็กทั้งหลายทั้งปวงก็จะได้เห็นจะได้รู้ว่าคำพูดคำจาที่ควรจะใช้ในสังคมนั้นควรจะเป็นในรูปแบบอย่างไรควรจะมีเจตนาที่ดีอย่าได้ใช้ คำพูดใดๆบ่งบอกถึงการมีอัตตา มีตัวตน มีความหยิ่งยโส มีความอหังการมมังกา สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะเกิดจากจิตใจ พูดให้ถูกต้องให้ดีงาม พูดให้ เหมาะกับกาลเทศะ ไม่ใช่โอกาสที่จะพูดก็จะไปพูด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวใดๆก็ตาม จะต้องใช้สติใช้ปัญญาพิจารณาตามความเป็นจริงเราจะต้องพูดแล้วให้เกิดประโยชน์ พูดแล้วคนฟังนั้นจะได้มีความสุข พูดแล้วคนฟังนั้นได้เป็นการพัฒนา พูดแล้วเกิดความรู้ พูดแล้วเกิดความรัก เกิดความสามัคคี เกิดกำลังใจ ไม่ใช่พูดแล้วให้เกิดความเบื่อหน่ายและบาดหมาง คำพูดต่างๆเหล่านี้เราสามารถอดกลั้นอดทนได้ เราต้องเป็นผู้มีสติบรรดาผู้คนทั้งหลายทั้งปวงที่ใช้วาจาอันหยาบคาย ใช้พฤติกรรมที่ไม่เป็นประโยชน์และเป็นความเสื่อมเสียนั้น เป็นเพราะไม่มีพลังจิต ไม่มีสติ ไม่มีปัญญา ไม่มีการพิจารณา ไม่มีความอดกลั้นอดทน เมื่อเราทั้งหลายทั้งปวง ไม่ได้พัฒนาเรื่องของพลังสติ พลังจิต และพลังของปัญญา ก็จะกลายเป็นพูดตามอารมณ์ อารมณ์ดีก็จะพูด <coughs> ไปในสิ่งที่มากระทบ อารมณ์ร้ายก็จะแสดงออกมานั่นคือพฤติกรรมของคนยังไม่ได้เปลี่ยนแปลง ยังไม่ได้มีการพัฒนา ไม่ได้มีพลังจิต ไม่ได้มีพลังปัญญา ถึงจะมีความรู้มากมายอย่างไรก็ไม่มีผลประโยชน์ใดๆ เพราะว่าไม่สามารถควบคุม ไม่สามารถบังคับบัญชาได้ ความรู้ที่มีนั้นก็เป็นความรู้เพียงแค่ <coughs> เปลือกนอก ไม่ได้เป็นความรู้ที่ทำให้เกิดเป็นประโยชน์ ไม่เป็นความรู้ที่ทำให้เกิดการพัฒนา เป็นความรู้ที่ไม่สามารถที่จะอดกั้นสกัดกั้นอกุศลได้ ดังนั้นเราก็จะต้องเป็นผู้มีสติ จะต้องเป็นผู้มีปัญญา ความรู้อันเกิดจากธรรมะของพระพุทธเจ้าก็ต้องแสดงออกด้วยความเจตนาอันดีงามด้วยความจริงใจ รวมกระทั่งถึงด้วยความเป็นผู้มีความเคารพในธรรมของพระพุทธเจ้า ดังนั้นเราทั้งหลายก็จะต้องใช้ปิยวาจาในที่สุดเราก็จะต้องเป็นผู้อยู่ร่วมกัน การอยู่ร่วมกันนั้นอย่าได้เป็นคนนิ่งดูดาย อย่าได้เป็นคนเห็นแก่ตัว เขาทำอะไรกัน เราไม่อยากจะทำหลบหลีกหนีไป <coughs> ทั้งที่เราก็มีส่วนร่วมในการเกี่ยวข้องในการอยู่ในการใช้ในการที่จะ <coughs> ดำเนินชีวิตอยู่รวมกัน ดังนั้นอย่าได้เป็นคนนิ่งดูดาย การงานต่างๆอะไรที่มีถึงเขาไม่ได้เรียก ถึงเขาไม่ได้บอก แต่เราเห็นว่าเหมาะเห็นว่าควร เราก็สามารถแสดงตัวแสดงตนรับผิดชอบได้ อย่าได้เป็นคนแล้งน้ำใจ อย่าได้เป็นคนต้องไหว้วาน อย่าได้เป็นคนที่จะต้องบังคับบัญชา เราอยู่ด้วยกันไม่มีใครเป็นเจ้านาย ไม่มีใครเป็นเจ้าของ ต่างคนต่างที่จะต้องทำให้เกิดความผาสุก ใครก็ตามมีอุปนิสัยมีน้ำใจอันประเสริฐ ก็ถือเป็นการทำบุญและเป็นการทำให้ไม่มีหนี้สินติดตามตัวไป มิฉะนั้นเรามาอยู่เราจะได้ <coughs> เวรได้กรรมตรงที่ว่าเขาทำอะไรก็ให้เพื่อเราแต่เราไม่เคยทำอะไรเพื่อเขาดังนั้นเราก็ควรจะต้องอยู่ด้วยการมีสติอยู่ด้วยการทดแทนบุญคุณอยู่ด้วยหน้าที่ไม่มีใครเป็น <coughs> ผู้มีอิทธิพลไม่มีใครเป็นเจ้านายทุกคนก็ต่างมาอยู่รวมกันอยู่รวมกันต้องมีน้ำใจต้องมีการแสดงออกต้องมีการเสียสละเป็นผู้เสนอตัวแสดงตัวหากมีความรู้ความสามารถมีโอกาสและก็เป็นผู้มีความ <coughs> เกี่ยวข้องสิ่งใดก็แสดงตัวแสดงตนเพื่อจะให้การงานในส่วนรวมนั้นเดินหน้าไปด้วยทิศทางที่ดีและมีความผาสุกเรานั้นจะต้องอยู่ด้วยการรัก เพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายอำนวยความสะดวกให้เกิดความผาสุกถือเป็นการสร้างทานถือเป็นการสร้างบารมีอันยิ่งใหญ่เรานั้นจะต้องเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติตัวให้เป็นผู้มีศีลมีธรรมเป็นคนดีสม่ำเสมอไม่ใช่ดีกับคนนั้นไม่ดีกับคนนี้ไม่ใช่ดีต่อหน้าและลับหลังก็อีกอย่างหนึ่งเราจะต้องเป็นผู้ละอายใจต่อบาปเราจะต้องเป็นผู้ทำตัวให้เป็นตัวอย่างอันดีงามเราจะต้องไม่หลอกตัวเองเราจะไม่หลอกคนอื่นไม่หลอกพระพุทธเจ้าเราจะต้องเป็นผู้มีสติมั่นคงมีความสม่ำเสมอสิ่งต่างๆเหล่านี้หากเราประพฤติปฏิบัติได้ถูกต้องดีงามหากว่าเราเป็นผู้ตั้งใจแล้ว <coughs> ทำให้มันเป็นตัวอย่างที่ดีสังคมก็จะอยู่ด้วยความผาสุกตัวเองก็จะไม่มีวิบากกรรมตัวเองก็จะไม่มีปัญหาตัวเองก็ไม่ต้องมาทดแทนหรือว่าต้องมาชดใช้เวรกรรมใดๆทั้งสิ้นและจะเกิดการพัฒนาไปสู่ความผาสุกเกิดความสงบและก็เกิดความร่มเย็นทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นพระพุทธองค์เห็นว่ามนุษย์จะต้องอยู่ด้วยกันแต่มนุษย์นั้นไม่มีสติไม่มีปัญญาไม่มีใครรู้ไม่มีใครบอกกล่าวไม่มีใครแนะนำไม่มีใครอบรมสั่งสอนต่างคนก็ต่างคิดต่างคนก็ต่างทำในที่สุดสังคมก็จะมีแต่การแตกแยกทำลายกันสร้างเวรสร้างกรรมเวียนว่ายตายเกิดไม่จบไม่สิ้นนี่เป็นสิ่งที่เราทั้งหลายก็จะได้จำไว้ว่าพระพุทธองค์ให้เราได้ทำทานไม่ว่าจะเป็นทานเรื่องข้าวของทานเรื่องกำลังทานเรื่องสติปัญญาทานเรื่องของการเสียสละใดๆก็ตามเพื่อที่จะแบ่งปันให้ผู้อื่นนั้นได้ใช้ประโยชน์จากความรู้ความสามารถและก็สิ่งที่เรามีอยู่จะต้องเป็นผู้ใช้วาจาอันดีอันเหมาะสมอันเป็นประโยชน์ทำให้เกิดขวัญเกิดกำลังใจให้เกิดความเมตตาให้เกิดความรู้ให้เกิดความรักให้เกิดความสามัคคีเกิดการพัฒนาเราจะต้องเป็นผู้ไม่นิ่งดูดายอยู่ที่ไหนสังคมใดๆก็ตามอย่าทำตัวเหมือนเอาเปรียบอย่าทำตัวเหมือนคนที่จะต้อง ได้รับการดูแลปฏิบัติเราควรจะต้องเป็นผู้เสียสละให้แบ่งปันกันเท่ากันทุกคนอยู่ในฐานะเดียวกันช่วยกันคนละไม้คนละมือข้าวของสถานที่ดูแล้วไม่เหมาะสมไม่มีความสวยงามมีความไม่เป็นระเบียบสกปรกก็หา โอกาสที่จะมาจัดการเปลี่ยนแปลงทำให้เกิดความสวยงามสะดวกเรียบร้อยจะได้เป็นประโยชน์ทั้งตัวเราและคนอื่นนี่ก็คือสิ่งที่จะอยู่ด้วยกันและทำตัวให้เป็นประโยชน์ก็คือทำตัวให้ดีงามทำตัวให้อยู่ในสังคมที่ไม่น่าเบื่อหน่ายไม่เป็นเรื่องของการแตกแยกไม่เป็นเรื่องของการขัดแย้งไม่เป็นเรื่องของการที่จะหาประโยชน์ส่วนตัวเอารัดเอาเปรียบหากผู้ใดก็ตามได้ประพฤติปฏิบัติตัวตามคำสอนของพระพุทธเจ้าก็จะทำให้ตัวเองเจริญรุ่งเรืองสังคมก็จะมีประโยชน์ที่พูดมาทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นแท้ที่จริงแล้วพระพุทธองค์นั้นก็เห็นสัตว์โลกที่มีปัญหาและยังไม่รู้จะนำเดินชีวิตของตนเองได้วิธีใดและวิธีนี้ไม่ใช่จะเป็นเรื่องสังคมภายนอกแม้แต่เรื่องในครอบครัวเรื่องในบ้านเรื่องในคนที่เกี่ยวข้องก็ต้องปลูกฝังโดยทำตัวให้เป็นตัวอย่างอบรมนำคำสอนของพระพุทธเจ้าไปบอกกล่าวว่าจะได้ไม่มีเวรไม่มีกรรมเราทั้งหลายก็จะได้ย้อนระลึกถึงว่าพระพุทธเจ้าของเรานั้น แท้ที่จริงแล้วไม่มีความปรารถนาอยากจะได้อะไรจากเราเลยไม่มีความปรารถนาอยากจะอยู่บนโลกใบนี้หรืออยู่ในจักรวาลทั้งที่ตัวเองนั้นก็ยากลำบากในการพัฒนาในการค้นหาสัจธรรมมาเป็นเวลายาวนานในที่สุดสัจธรรมก็บ่งบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสิ่งว่างเปล่าหากเรานั้นได้เป็น ผู้รู้ความจริงว่าถ้าเราทำอะไรไปในที่สุดสิ่งที่เราทำนั้นก็ไม่ได้มีข้าวไม่ได้มีของไม่ได้มีอะไรมาตอบแทนเราเลยไม่ได้มีอะไรที่จะมาทำให้เราได้เกิดความประทับใจกลับเป็นการกระทำสูญเปล่าแต่ก็ยังกระทำนั่นก็คือจิตใจของพระพุทธเจ้าจิตใจของผู้ประเสริฐที่เห็นแล้วว่าบรรดาสัตว์โลกหากไม่มีใครแนะนำหากไม่มีใครบอกกล่าวไม่มีใครชี้ไม่มีใคร แสดงอธิบายมนุษย์ทั้งหลายก็จะกลายเป็นผู้มืดบอดเข็นฆ่ากันทำร้ายทำลายกันเราก็จะได้ระลึกคุณของพระพุทธเจ้าด้วยการปฏิบัติบูชาบรรดาผู้คนที่ได้ตรัสรู้แล้วผู้คนที่ได้พ้นทุกข์แล้วไม่มีความปรารถนาอยากจะได้ข้าวของเงินทองจากใครไม่ปรารถนาจะได้ปัจจัยสี่อะไรมากมายจากใครไม่ปรารถนาจะได้ลาภยศสรรเสริญการเยินยอหรือเกียรติยศใดๆยศถาบรรดาศักดิ์ความสุขความสำเร็จความ ยิ่งใหญ่ใดๆนั้นไม่ได้มีความหมายเพราะพระพุทธองค์นั้นเป็นผู้ที่มีมาแล้วเป็นผู้มีทรัพย์อันมากมายเป็นผู้มีอำนาจอันมหาศาลเป็นผู้มีบริวารเป็นผู้มีสติเป็นผู้มีปัญญามีเกียรติยศชื่อเสียงเป็นผู้มีมาทุกสิ่งทุกอย่างแล้วแล้วก็สละทิ้งไปและต้องมาช่วยเหลือบรรดามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงโดยที่การช่วยเหลือนี้ก็ไม่ได้มีผลอะไรกับตนเองไม่ใช่ช่วยเขาแล้วเราจะได้รับอะไรตอบแทนพระพุทธองค์ก็ไม่ต้องการอะไรที่จะได้รับการตอบแทนจากบรรดามนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ก็จึงเป็นน้ำใจอันประเสริฐหากเราทั้งหลายถ้าจะต้องทำอะไรเพื่อคนอื่นแล้วเราไม่ได้อะไรเราจะไม่มีวันที่อยากจะลุกขึ้นมาทำไม่มีวันที่อยากจะขยับตัวไม่รู้จะเสียเวลาไปเพื่ออะไรทำแล้วขยันขันแข็งไปมากมายทีสุดแล้วเราก็ไม่ได้อะไรไม่มีความต้องการอะไรนั่นก็คือสิ่งที่มนุษย์ทั่วไปคิดและมนุษย์ทั่วไปเป็นแต่พระพุทธเจ้าผู้ที่รู้ว่าทำอะไรแล้วถึงจะเป็นอย่างไรก็ตามตัวเองก็จะไม่ได้อะไรจากบรรดามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงเลยแต่ด้วยความเมตตาความเมตตาก็ไม่ได้ทำให้ตัวเองเกิดความผาสุกใดๆไม่ได้ทำให้เกิดความประทับใจใดๆไม่มีความหวั่นไหวกับเรื่องของโลกธรรมทั้งหลายไม่มีคำสรรเสริญเยินยอที่จะทำให้พระพุทธองค์นั้นเป็นผู้มี <coughs> ความสุขใดๆพระพุทธองค์นั้นอยู่ในฐานะของความเข้าใจอุเบกขาไม่มีอารมณ์ใดๆที่จะมาทำให้เกิดความประทับใจเหมือนกับบรรดามนุษย์หรือเกิดความโศกเศร้าเสียใจเป็นผู้ที่ค้างแล้วดังเช่นตอนที่พระพุทธองค์ได้ตรัสรู้แล้วก็จึงรู้สึกว่าเราไม่ควรที่จะนำธรรมะอันสูงส่งนี้ไปบอกกล่าวเพราะจะมีสัตว์โลกมีมนุษย์ที่ไม่เข้าใจและจะกลายเป็นการเสียเวลาจะกลายเป็นการต้องเหนื่อยยากลำบากเปล่าๆเพราะว่ามนุษย์นอกจากไม่เข้าใจแล้วก็ยังพากันปฏิเสธก็ยังพากันที่จะคัดค้านทำลายพูดไปแล้วก็ไม่ทำทำแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจแล้วก็ไม่ได้เห็นผลดังนั้นก็จึงเกิดความเบื่อหน่ายไม่คิดจะขวนขวายไม่คิดที่จะหาทางที่จะไปประกาศศาสนาคิดแล้วก็เกิดความรู้สึกว่าจะเสียเวลาไปเปล่าดังนั้นความคิดนี้ก็จึงเป็นความคิดที่ดังขึ้นไปบนสวงสวรรค์บนชั้นพรหมพระสหัมบดีพรหมก็จึงได้รู้ว่าบัดนี้พระพุทธองค์นั้นได้มีความรู้อันสูงสุดแล้วได้ตรัสรู้แล้วแต่ได้มีการพิจารณาแล้วว่าไม่ควร จะเสียเวลากับบรรดามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงที่จะมาเป่าประกาศ <coughs> สัจธรรมใดๆทั้งสิ้นเพราะมนุษย์ก็จะไม่ได้มีความรู้ความเข้าใจอันสูงสุดและไม่เห็นประโยชน์รวมกระทั่งถึงไม่ตั้งใจทำแล้วก็จึงกลายเป็นว่าควรจะอยู่เฉยๆควรที่จะไม่ขนขวายดีกว่าในที่สุดพระพรหมซึ่งเป็นพระสหัมบดีพรหมก็จึงรู้ว่าบัดนี้มนุษย์จะโง่เขลาแล้วจะมืดบอดแล้วมนุษย์จะกลายเป็นผู้ตกทุกข์ได้ยากเพราะไม่มีแสงสว่างไม่มีใครที่จะนำพลังอันประเสริฐมาให้ไม่ว่าจะเป็นพลังแห่งปัญญาพลังแห่งจิตพลังแห่งกุศลพลังแห่งเนื้อนาบุญพลังแห่งโอกาสที่จะทำให้มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงได้มีโอกาสสร้างบารมีได้มีโอกาสสร้างการบำเพ็ญเพียรให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นได้ก็จึงได้ขออาราธนาพระพุทธองค์ได้โปรดเมตตาอย่าได้หยุดการขนขวายอย่าได้ยุติในการเผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอนอย่าได้ยุติในการช่วยเหลือสัตว์โลกเลยสัตว์โลกผู้มืดบอดสัตว์โลกผู้ยังรอโอกาสสัตว์โลกผู้ยังต้องการการพัฒนาต้องการกำลังใจต้องการบุญบารมีต้องการพลังอันวิเศษขอพระพุทธองค์ได้โปรดเมตตาอย่าได้ยุติใดๆเลยในที่สุดพระองค์ก็ได้เป็นผู้พิจารณา เราก็จะต้องเป็นผู้เสียสละทั้งที่ในทุกหนทุกแห่งที่เดินทางไปก็ไม่มีความต้องการอยากจะได้ข้าวของเงินทองไม่อยากจะได้เรื่องทรัพย์สินไม่อยากจะได้ <coughs> ปัจจัยสี่ไม่อยากจะได้การสรรเสริญเยินยอจะต้องเดินทางไปในทุกที่ทุกทางทุกโอกาสเจอทุกคนก็พยายามจะบอกพยายามจะกล่าวทั้งที่การบอกกล่าวการช่วยเหลือนั้นก็ไม่ได้มีประโยชน์สำหรับตนเองมีแต่เสียเวลาและไม่ได้มีความผาสุกใดๆไม่ได้เป็นผู้ เห็นแก่ตัวไม่ได้เป็นผู้รักหรือว่ากลัวสิ่งใดแต่เป็นเพราะว่าตัวเองไม่ได้อะไรอยู่แล้วแต่นี่ก็คือน้ำใจอันประเสริฐของบรรดาผู้ที่บำเพ็ญเพียรทำเพื่อคนอื่นโดยที่ไม่มีความปรารถนาอยากจะได้อะไรก็จึงเป็นสิ่งที่บรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายก็ควรจะได้ระลึกถึงว่าผู้ที่เสียสละมากมายก็คือผู้ที่ช่วยเหลือเราโดยที่ไม่ปรารถนาอะไรจากเราและก็ไม่มีความต้องการอะไรใดๆทั้งสิ้นเพราะท่านทั้งหลายทั้งปวงนั้นก็เป็นผู้ที่รู้ความจริงว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นความว่างเปล่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นไม่มีตัวไม่มีตนทำอะไรไปนั้นเมื่อยุติการเวียนว่ายตายเกิดแล้วก็เข้าสู่สถานะแห่งความบริสุทธิ์แห่งความสงบร่มเย็นเป็นพระนิพพานไม่มีความตื่นเต้นใดๆทั้งสิ้นนี่ก็เป็นสิ่งที่ใครก็ตามถ้าจะเป็นผู้ บำเพ็ญเพียรก็ต้องเห็นน้ำใจของพระพุทธองค์ว่าเป็นผู้ขนขวายเหนื่อยยากลำบากโดยที่ตัวเองรู้ผลรู้แล้วว่าตัวเองก็ไม่ได้อะไรและก็ไม่ได้อยากได้อะไรแต่ก็ต้องทำเพื่อให้สัตว์โลกนั้นได้ตื่นตัวได้รู้ได้เข้าใจเพื่อจะได้พ้นจากทุกข์บัดนี้เราก็ถือเป็นสาวกถือเป็นผู้มีบุญญาธิการได้มีโอกาสเรียนรู้ได้มีโอกาสพัฒนาได้มีโอกาสทำตัวให้ได้พ้นจากอำนาจแห่งอาสวะกิเลสก็จะเป็นไปเพื่อการบรรลุธรรมอานิสงส์ที่ท่านทั้งหลายทั้งปวงได้ตั้งใจทำก็จงระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าคุณของผู้บริสุทธิ์ที่เรียกว่ามีความเป็นห่วงมนุษย์ทุกขั้นตอนทุกกระบวนการทุกภูมิธรรมทุกบรรดา <coughs> ชนชั้นวรรณะเพื่อให้เกิดธรรมะเพื่อให้เกิดความอยู่เย็นเป็นสุขมนุษย์ทั้งหลายนอกจากไม่รักกันแล้วยังทำร้ายทำลายกันยังเป็นผู้ทำให้เกิดความบาดหมางทะเลาะเบาะแว้งอีกกระทั่งถึงทำให้เกิดความมืดบอดจะต้องสร้างเวรสร้างกรรมไปตกนรกหมกไหม้ทั้งตนเองและคนอื่นก็ถือเป็นการกระทำที่ขัดแย้งรวมกระทั่งถึงเป็นการกระทำที่ตรงกันข้ามกับคำสอนของพระพุทธเจ้าก็ถือเป็นผู้ที่ไม่มีความเคารพในพระธรรมและจึงเป็นการทำให้สังคมเดือดร้อนวุ่นวายเสียหายบัดนี้เราทั้งหลายก็จะได้เป็นตัวแทนบัดนี้เราทั้งหลายก็จะได้เป็นผู้รับรู้และจะได้นำพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เพื่อไปบอกกล่าวกับบรรดาเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายให้เห็นประโยชน์ไม่มีพระพุทธเจ้าได้เกิดขึ้นบ่อยๆอีกไม่นานก็จะยุติในเรื่องของพระธรรมคำสั่งสอนครบ 5,000 ปีจะไม่มีใครรู้เรื่องพระธรรมจะไม่มีใครที่จะมีโอกาสบรรลุธรรมไม่มีใครที่จะเข้าถึงพระนิพพานได้อย่างเก่งก็เป็นเทพเป็นเทวดานอกนั้นก็กลับกลายมาเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเพราะมีแต่ความโลภมีแต่ความโกรธมีแต่ความหลงมีแต่ความมัวเมาเพลิดเพลินสนุกสนานก็จะได้เป็นผู้ที่เตือนตัวเตือนตนในขณะที่ยังมีพระธรรมและคำสอนของพระพุทธเจ้าอยู่เพราะฉะนั้นเราก็จึงต้องเป็นผู้สร้างบุญสร้างบารมีให้ได้เข้าถึงธรรมอันสูงสุดเพื่อจะได้บรรลุธรรมอานิสงส์ผลบุญที่ท่านทั้งหลายทั้งปวงได้มีโอกาสประพฤติปฏิบัติธรรมได้มีโอกาสได้เข้ามาอยู่ในพระพุทธศาสนาก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดสติเกิดปัญญาเกิดบุญเกิดบารมีให้พ้นจากทุกโศกโรคภัยอันตรายคุณไสยวิญญาณร้ายอาถรรพ์อาเพศคำสาปคำแช่งเสนียดอันตรายกาลกินีอุบัติเหตุอัปมงคลอวิชชาคนพาลความยากจนหนี้สินโรคร้ายโรคระบาดวิญญาณร้ายปีศาจมารศัตรูอุปสรรคให้มาลายให้ไปที่ยังไม่มียังไม่เป็นอย่าได้มีอย่าได้เป็นใดๆทั้งสิ้นมีแต่ความผาสุกร่างกายแข็งแรงจิตใจผ่องใสอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่ได้ประสบผลสำเร็จในชีวิตทางโลกอันสูงสุดในหน้าที่การงานในครอบครัวในสังคมโดยเกียรติยศชื่อเสียงบุญบารมีสติปัญญาและโชคลาภได้เข้าถึงความเจริญสูงสุดในชีวิตทางธรรมเป็นผู้มีปัญญาญาณมีดวงตาเห็นธรรมได้บรรลุมรรคผลนิพพานโดยเร็วพลันด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ ยะถาวาริวหาปุระปะลิปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโต